เรายังอยู่ที่แบบฝึกหัด 1.26 นะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็จะแสดงวิธีทำข้อที่ 2 เพื่อเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ มาดูข้อที่ 2 นะคะ สังเกตว่าโจทย์ข้อที่2เนี่ยเหมือนกับโจทย์ข้อที่ 1 เลยนะคะ คราวนี้จะเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็คือมีเครื่องหมายวงเล็บเพิ่มเข้ามาเลยนะคะ ทีนี้เวลาเราเจอเครื่องหมายวงเล็บที่โจทย์ข้อไหนนะคะ ให้เราสนใจที่เครื่องหมายวงเล็บนั้นก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคราวนี้เราจะไม่ได้ทำจากเครื่องหมายลบไปเครื่องหมายบวกนะคะ เราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ จากนั้นค่อยนำจำนวน1เศษ5ส่วน6เนี่ยมาลบคำตอบในวงเล็บนะคะ ก็มาแสดงวิธีทำเลยนะคะ ก็เขียนเลยจำนวน1เศษ5ส่วน6ลบด้วยในวงเล็บของเศษ2ส่วน9บวกด้วยเศษ1ส่วน2นะคะ ทีนี้เราจะทำในวงเล็บก่อน เพราะฉะนั้นข้างนอกวงเล็บเราก็คงเดิมไว้นะคะ แต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนจากจำนวนคละเป็นเศษเกินนะคะ ก็จะเป็น6 1เป็น6บวก5เป็น11ส่วน6นะคะ ลบด้วย เศษ2ส่วน9แล้วก็คงไว้ก่อนเลยนะคะ อย่างนี้นะคะเหมือนเดิม จากนั้นบรรทัดต่อมา เราก็จัดการทำส่วนให้เท่ากันเหมือนเดิม จากที่เราหาไปแล้วนะคะ ในข้อที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ ก็คือต้องทำส่วนให้เป็น 18 นั่นเองนะคะเราก็มาเริ่มจาก 11 ส่วน6แล้วก็คูณด้วย 3 นั่นเองนะคะ ก็ใส่วงเล็บน้อยๆให้มันเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นลบด้วยเศษ2ส่วน9ทีนี้เศษ2ส่วน9มันจะมีวงเล็บอยู่แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็เปลี่ยนวงเล็บนี้ให้เป็นวงเล็บปีกแข็งขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็บวกด้วย เศษ1ส่วน2นะคะ แล้วก็ปิดด้วยวงเล็บขนาดใหญ่อีก1รอบนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายคูณเหมือนเดิม9คูณอะไรได้18ก็9คูณ2นั่นเองนะคะ ก็2ก็คูณ9นะคะ เหมือนเดิมนะคะ จากนั้น เราก็จัดการหาค่าในวงเล็บให้เรียบร้อยก็จะเป็น33ส่วน18นะคะ แล้วก็ลบด้วย คราวนี้กลับมาเป็นวงเล็บเดิมแล้วนะคะ2 2เป็น4 9 2เป็น18นะคะ แล้วก็บวกด้วย ขออภัยนะคะ แล้วก็ บวกด้วย 9 ส่วน 18 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ความสำคัญก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะหาค่าที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะ ฉะนั้นตัวเลขที่อยู่นอกวงเล็บแล้วก็คงไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบนะคะ จากนั้นก็เอา4ไปบวก9 4บวก9ก็เป็น 13 ส่วน 18 นะคะ คราวนี้เราก็สามารถลบได้แล้วนะคะ ก็คือเอา 33 ไปลบ 13 นะคะ 33 ลบ 13 ก็เหลือ 20 นั่นเองนะคะ ข้างล่างก็เป็น 18 เหมือนเดิม คราวนี้ก็ตัดทอนกันได้นะคะ ตัดทอนกันได้ด้วยแม่ 2 นะคะ 2คูณอะไรได้ 20 นะคะ ก็ 2 10 เป็น 20 2คูณอะไรได้ 18 ก็ 2 9 เป็น 18 นะคะ เราก็จะได้คำตอบออกมานะคะว่า เป็นเศษ 10 ส่วน 9 ซึ่งเป็นเศษเกินอีกแล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนั่นเองนะคะ ท่องสูตรคูณแม่ 9 นะคะ 9คูณอะไรได้ 10 ก็ 9คูณ1เป็น 9 ตัวเศษก็คือ 1 ส่วน 9 นั่นเองนะคะ ก็ได้คำตอบแล้วว่าจำนวน 1 เศษ 1 ส่วน 9 นะคะ ทีนี้เราก็จะสังเกตได้ว่า 2 ข้อนี้ ข้อที่ 1 นะคะ ไม่มีวงเล็บ ไม่มีวงเล็บ แล้วก็คำตอบคือจำนวน2เศษ1ส่วน9และในข้อที่ 2 มีวงเล็บนะคะ แต่คำตอบเป็นจำนวน1เศษ1ส่วน9นะคะ เพราะฉะนั้น 2 ข้อนี้ตัวเลขเหมือนกันก็จริงนะคะ แต่การดำเนินการของเครื่องหมายไม่เหมือนกันเลยนะคะ ก็ให้นักเรียนสังเกตให้ดีๆนะคะว่าเครื่องหมายมีเครื่องหมายอะไรบ้างที่สำคัญก่อนแล้วก็สำคัญหลังนะคะ โอเคนะคะ